วิธียิงแอดโฆษณา Facebook แบบให้ลูกค้าโทรหาคุณนะครับ ลูกค้าเห็นโฆษณาปุ๊บ จิ้มปั๊บ โทรเข้ามือถือคุณทันทีเลยครับ มันจะเป็นโฆษณาแบบนี้ครับ นี่เป็นภาพหลายๆ ภาพแบบนี้ ลูกค้าเห็นโฆษณาปุ๊บ จิ้มที่ปุ่มโทรเลยปั๊บก็จะโทรเข้ามือถือของคุณได้ทันทีเลยนะครับ ดีใช่ไหมครับ วิธีนี้นะครับทำยังไงเราไปดูกันครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับสำคัญเลยว่าการยิงแอดแบบนี้นะครับ มันจะไม่เห็นในเพจของคุณนะครับ คุณจะไม่เห็นโพสต์นี้ในเพจของคุณ เพราะเราเป็นการเอารูปภาพนะครับ มายิงแอดหลังบ้านนะครับ เป็นการเลือกรูปภาพขึ้นมาว่าฉันจะเอารูปนี้มายิงโฆษณาแบบให้คนโทรหาจึ๊กจึ๊กจึ๊กจะไม่ได้เลือกมาจากโพสต์นะครับ ดังนั้นจะไม่เห็นในเพจของคุณนะครับ จะเห็นได้ก็ต่อเมื่อโฆษณาเนี้ยมันบังเอิญวนมาให้คุณเห็นในมือถือพอดี เอ้ยนี่โฆษณาของเรานี่นะครับ คุณถึงจะเห็นนะครับผม แล้วผมเอามาลงเพจของผมเองไว้ได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็คือผมเห็นโฆษณาที่ผมสร้างตัวเนี้ยมันวนมาที่มือถือผมพอดีนะครับ ผมก็รีบกดแชร์ลงเพจเลย มันก็เลยมาปรากฏอยู่ในเพจแบบนี้ให้เห็นเป็นตัวอย่างได้พอดีเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงครับ มาที่ตัวจัดการโฆษณาของเรานะครับ ตัวนี้ไอ้จุด9จุดตรงนี้นะครับใครที่อัปเดตแล้วมันก็จะอยู่ซ้ายมือสุดนะครับ บางคนก็อาจจะอยู่แถวๆนี้นะ ฝั่งขวายังไม่ได้อัปเดตนะครับ แต่ก็ผมอัปเดตแล้วมันอยู่ตรงนี้ครับไอ้จุด9จุดดูทั้งหมดนี้ จิ้มเข้าไปครับปุ๊บ ลงมาตรงคำว่ามืออาชีพครับ แล้วคลิกเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณาตัวนี้ครับ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ หน้าตัวจัดการโฆษณาของ Facebook ครับ อันนี้ผมเปิดไว้แล้ว มันจะได้ไม่ต้องโหลดครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาที่แคมเปญนะครับ สีน้ำเงินอยู่ตรงแคมเปญนะ กดคำว่าสร้างครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราเลือกจำนวนผู้เข้าชมครับ นี่เห็นไหม มันมีจำนวนการโทรอยู่นะครับ แล้วกดดำเนินการต่อครับชื่อแคมเปญเราก็ตั้งชื่อให้เราจำได้นะครับว่า เอ๊ะ ฉันจะเอาชื่ออะไรดี ของผมเป็นการสอนเนาะ ผมเอาเทสสอนนะครับ ยิงแอดให้โทรหา แล้วก็เขียนไว้ด้วยว่าจำนวนผู้เข้าชม จะได้รู้ว่า อ๋อ เรายิงแอดแบบแคมเปญจำนวนผู้เข้าชมนะ อย่างนี้ครับ ลงมาข้างล่าง โอเค เช็คเรียบร้อยนะครับ เอาแบบนี้นะ เอาแบบตั้งชื่อเรียบร้อย ลืมต่อเต่ากรันไปตัวหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ งบประมาณแคมเปญ Advantage หรือชื่อเก่าคือ CBO เราจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ แต่ผมขอปิดไว้ก่อน แล้วเราก็มาตรงนี้ครับ ชุดโฆษณาจะเห็นว่าทุกคลิปของผมเนี่ยผมจะไม่ได้กดตรงนี้ถัดไปนะ ผมจะกด จิ้มลงมาที่ชื่อเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราสร้างหลายๆ โฆษณาขึ้นมาหลายๆตัว ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้แปลมันจะไม่ได้เป็นคำว่าถัดไป มันจะเป็นเหมือนคำว่าเผยแพร่เลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคลิกแล้วปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวมันเลยไปเลยนะครับ ผมชอบที่จะจิ้มลงมาตรงนี้มากกว่ามาตรงจิ้มตรงนี้ครับปุ๊บ เข้าไป อันนี้ก็คือเราจะ มาเลือกการยิงแอดเลือกกลุ่มเป้าหมายเลือกงบประมาณนะครับ ในตรงนี้ในชุดชื่อชุดโฆษณานี้ เราก็ตั้งชื่อให้เราจำได้ว่าเราจะเอาอะไรมายิงแอดนะครับ ผมก็เอาเป็น Course FB Course Facebook ของผมเองนะครับ คอร์ส FB ส่วนตัว ให้โทรหาอย่างนี้ผมจะเมมไว้อย่างนี้จะได้จำได้นะครับ ว่าอ๋ออันเนี้ยเรายิง โฆษณาคอร์ส Facebook ของเรานี่ว่าไว้ให้คนโทรหาแบบนี้นะครับ แล้วลงมาเลือกตรงนี้เลยครับ การโทรตรงนี้นะ กระตุ้นให้ผู้คนโทรติดต่อธุรกิจของคุณครับ จึ๊กเข้าไป เป้าหมายการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มยอดการโทรให้ได้มากที่สุดครับ มีเป้าหมายอื่นๆด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูซะหน่อย เพิ่มจำนวนการคลิกลิงก์เราจะเอาให้คนโทรเราก็เลือกเพิ่มยอดการโทรนะครับ งบประมาณนะครับ ถ้าดูมาถึงคลิปนี้แล้วก็น่าจะกำหนดงบประมาณกันเป็นแล้วล่ะนะครับ ว่ามันมีทั้งต่อวันหรือตลอดอายุการใช้งานนะครับ จะเอายังไงเอ่ย ถ้าตลอดอายุการใช้งานมันก็จะ เป็นการยิงโฆษณาออกไปแล้วมันก็จะเอางบประมาณไปใช้แบบว่าวันไหนที่คน โทรเข้ามาเยอะ มันก็จะเทงบไปวันนั้นเยอะ วันไหนที่คนโทรเข้ามาน้อย มันก็อาจจะเทงบไปน้อยนะครับ โดยเราสามารถกำหนดได้ว่า จะให้ใช้ต่อวัน ตลอดอายุการใช้งานเนี่ยเท่าไหร่ สมมุติว่าผมกำหนดว่า วันนี้วันที่ 12 เดือน 3 ผมอยากให้มันไปสิ้นสุด วันที่ 15 งบประมาณ 10,000 เยอะไป ผมอาจจะกำหนดเทสดูก่อนแค่ 500 อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเนี่ยใน 3 วันนี้มันจะใช้ 500 บาท แต่ผมขอแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้ยิงแอดแบบการมีส่วนร่วมตามปกติ ถ้าเราใช้จำนวนผู้เข้าชมให้คนโทรแบบนี้นะครับ งบ 500 มันต่อ 3 วันเนี่ยผมว่ามันน้อยไป ผมเอาเป็นอย่างนี้เลยละกัน งบประมาณต่อวันนะครับ เริ่มขอสักวันละ 300 บาทเลย จะได้ดูว่าการโทรแต่ละครั้งเนี่ยเขาใช้เงินเท่าไหร่นะครับ กำหนดวันสิ้นสุด 1 2 3 4 สัก 4 วันก็ได้นะครับ วันสิ้นเวลา ก็กำหนดให้สิ้นสุดสัก 4 ทุ่ม กลุ่มเป้าหมายครับ ถ้าเราสร้างไว้แล้วเราก็จิ้มตรงนี้เลือกมาเลยครับว่าเอาอันไหน ผมก็จะขอสมมุติเป็น แนวอสังหาแล้วกันนะครับ เราก็เลือกอันที่มันเหมาะกับของเรานะครับ ตำแหน่งการจัดวาง Facebook แนะนำว่าให้เลือกอันนี้ไว้นะครับ ตำแหน่งการจัดวาง Advantage ครับผม ก็คือเขาจะส่งโฆษณาของเราเนี่ยไปยังสื่อที่ Facebook ครอบครองอยู่แบบอัตโนมัตินะครับ ตรงไหนที่ มีคนเห็นแล้วโทรเข้ามาเยอะจากตรงนั้นมากที่สุด เขาก็จะเทเงินไปตรงนั้นนะครับ เช่น มันอาจจะมีแบบไปหน้าฟีดข่าวมั่งไปในรีวมั่งอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเขาบอกเขาระบบ AI เนี่ยมันเห็นว่า ส่งไปในรีวของ Facebook แล้วคนโทรเข้ามาเยอะเว้ย เงินเราก็จะถูกส่งเข้าไปในรีวเยอะที่สุดโฆษณาเราก็จะไปปรากฏในรีวนะครับ เขาจะใช้ AI หาให้แบบนี้ ซึ่งผมว่ามันโอเคดีนะครับ แต่แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละท่านนะ บางคนอาจจะแนะนำไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมชอบใช้อันนี้นะครับผม โอเคเลือกงบแล้วเลือก กลุ่มเป้าหมายแล้วเราก็มาเลือก การโฆษณากันสักหน่อยนะครับ ผมชอบที่จะ Copy ชื่อตรงนี้เอาไว้นะครับ Copy อย่างนี้นะ Copy ชื่อ คลิกขวาให้เห็นเลยนะครับ Copy ตรงนี้ แล้วผมก็จะลงมาตรงโฆษณาตรงนี้ครับ วางชื่อที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นี้ ไว้ซะแล้วให้มีคำว่าโฆษณาอยู่ข้างหน้าซะหน่อยชื่อมันจะได้ไม่ซ้ำกันอาจจะได้เป็นแบบนี้นะครับ เลือกเพจให้เรียบร้อยว่าเราจะเอาเพจไหน แล้วก็เราอยากให้เป็นแบบภาพสไลด์สไลด์แล้วมีปุ่มโทรหาเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับจิ้มตรงนี้ครับภาพสไลด์ตรงการตั้งค่าโฆษณารูปแบบเนี่ยเป็นภาพสไลด์นะครับรูปภาพหรือวิดีโอตั้งแต่2รายการขึ้นไปเอาครับผมจิ้มจึ๊ก เขาบอกว่า เพิ่มอย่างน้อย2การ์ดก็คือ2รูปนั่นแหละนะครับเอารูปที่1ก่อนละกันเพิ่มการ์ดครับคลิกตรงเพิ่มการ์ดเข้าไปเลยไปเอารูปแรกของเราขึ้นมาเราจะต้องมีการทำรูปภาพเตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้เพิ่มการ์ดรูปภาพ มันก็จะให้เราเลือกว่าจะเอา จากที่เรามีอยู่ไหมนะครับหรือถ้า เรายังไม่มีเราจะอัปโหลดภาพขึ้นมาจากคอมก็จิ้มตรงนี้ครับอัปโหลดปุ๊บ อย่างเงี้ยเห็นไหมผมเตรียมภาพไว้แล้วเรียบร้อยนะครับว่าจะเอามาใช้อัพตรงนี้แหละผมก็เลือกภาพที่ผมจะเอานะครับสมมุติว่าผมเอาอันนี้ แล้วเราก็กด Open นะครับแต่จริงๆผมมีไว้แล้วนะอยู่ตรงนี้ครับ หรือเราจะอัปโหลดทีละหลายๆภาพเลยได้ไหม นะครับไหนลอง จึ๊บจึ๊บจึ๊บเลยได้ไหม เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่หนึ่งครับ พอเราโหลดอัพลงไปหลายๆภาพเนี่ย มันก็ขึ้นมาหลายภาพได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ต้องเลือกสักรูปหนึ่งก่อนว่าจะเอารูปไหนมานะครับรูปแรกผมกำหนดไว้ในใจแล้วรูปแรกเอาอันนี้ แล้วผมก็กดดำเนินการต่อครับ มันจะต้องมี2ภาพขึ้นไปนะครับเราอยากเห็นตัวอย่างโฆษณาเป็นยังไงก็กดภาพตัวอย่างโฆษณา มันยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าต้องมี2ภาพขึ้นไปเดี๋ยวลองเพิ่มการ์ดภาพที่2ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับเพิ่มการ์ดรูปภาพภาพที่2เอาอันไหนดี สมมุติว่าภาพที่2เอาอันนี้แล้วกัน ปึ๊บมันก็จะขึ้นตัวอย่างมาให้นี่เห็นไหมนะครับ ข้อความพาดหัวคืออะไรเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูเลยนะครับข้อความพาดหัวนะมันจะพิมพ์ปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้เลยว่าตำแหน่งไหนเดี๋ยวเราลองพิมพ์ดูนะครับ ผมพิมพ์ว่าคอร์สสอน Facebook แบบส่วนตัวนะครับตรงนี้ข้อความพาดหัวนี่ควรเป็นข้อความที่คนเห็นแล้วแบบอยากโทรทันทีเลยนะครับผมอาจจะไม่เป็นศัพท์กลางๆแบบผมนะเอาแบบกระตุ้นให้เขาเห็นแล้วคลิกเห็นแล้วอยากคลิกโทรหานะครับ เดี๋ยวอยากให้คลิกโทรหาเช่น โทรสอบถาม โดยตรงได้เลยก็แล้วกันโดยตรงได้เลยนี่นะครับพอเปลี่ยนเป็นคำว่าโทรสอบถามโดยตรงได้เลยเนี่ยถ้าใครที่เขากำลังอยากเรียนเขาเห็นปุ๊บโอ้เขาอยากโทรเลยนะครับผม คำอธิบายครับ เดี๋ยวลองมาดูก่อนว่าคำอธิบายมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูก่อนนะผมจะพิมพ์คำว่า คำอธิบายนะครับ ไหนอยู่ตรงไหนคำอธิบายขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว นี่เห็นไหมครับคำอธิบายเพิ่มขึ้นมาละ เราอยากรู้มันคืออะไรเราเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ได้นะครับ คำอธิบาย ผมก็เขียนเป็นคำโฆษณาง่ายๆก่อนคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ เรียนได้ทั้งเดี่ยวและกลุ่มแล้วกันนะ ทั้งเดี่ยวและกลุ่มส่วนตัว มาตรงหมายเลขโทรศัพท์ครับเราต้องใส่เบอร์โทรด้วย เราพิมพ์ไทยตรงนี้เลยได้ไหม ไทยได้นะครับ พิมพ์ไทยเข้าไปมันก็จะขึ้นเป็นบวก66อย่างนี้นะครับปึ๊บ ป้อนหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปด้วย ผมก็เราก็ใส่เบอร์ที่เราอยากให้ลูกค้าโทรหาเลยนะครับผมก็เอา เบอร์ที่โทรติดต่อได้เลย094อย่าลืมเบอร์ตัวเองดูแป๊บหนึ่งกัน5021โอเคนะครับก็จะเป็นเบอร์ที่สามารถโทรมาสอบถามคอร์สผมได้โดยตรงคือเบอร์นี้นะครับ ตอนนี้เรามี2รูปแล้ว ข้อความก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เราอยากจะเอาอีกเพิ่มอีกสัก กี่รูปเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับกดเพิ่มการ์ดเพิ่มรูปภาพเมื่อกี้ผมเอาไป2รูปแล้วผมเอา รูปนี้อีกรูปหนึ่งนะครับดำเนินการต่อปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นรูปที่3ขึ้นมาให้อยู่ทางนี้นะครับ เราเพิ่มได้อีกนะเพิ่มเข้าไปได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะได้ประมาณ10รูปเลยมั้งครับสมมุติว่าผมเอา รูปนี้ก็ดูแบบว่าเป็นการสอนแบบส่วนตัวดีเอารูปนี้อีกรูปหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ การปรับภาพสไลด์ให้เหมาะสมแสดงการ์ดภาพสไลด์เป็นวิดีโอแสดงการ์ดที่มีประสิทธิภาพการทำงานสูงสุดเป็นลำดับแรกโดยอัตโนมัตินะครับถ้าภาพไหนที่คนเห็นแล้วลูกค้ามีการจิ้มโทรหา เยอะที่สุดเนี่ยมันก็จะถูกแสดงผลเป็นลำดับแรกโดยใช้ AI ของ Facebook นะครับข้อความหลักตรงนี้ก็คือ แคปชั่นยาวๆด้านบนนะครับคุณสามารถใส่ยาวๆได้เลยนะเนี่ยครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ข้อความหลักผมพิมพ์ให้ดูนะ นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับเฮ้ยตกมอม้าไปตัวหนึ่ง นะอยู่ตรงนี้ครับไอ้ข้อความหลักนี้ก็ข้อความหลักตรงนี้ก็คือแคปชั่นด้านบนนะครับผม เราก็พิมพ์ตามปกติเหมือนเป็นแคปชั่นที่เราใช้ตามปกติเลยครับ เดี๋ยวผมพิมพ์เป็นตัวอย่างให้นะครับ จบปัญหาเรียนตามไม่ทัน เรียนแบบส่วนตัวไปเลยนะครับ คอร์สสอนการตลาด บน นี่พิมพ์สดๆเลยนะครับบน Facebook แบบส่วนตัว ใส่ชื่อเราซะหน่อยเดี๋ยวคนจำไม่ได้โดย X ธีระวัฒน์ แบบนี้ก็ได้นะครับคร่าวๆนะครับเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน คนเห็นปุ๊บกดปั๊บก็จะโทรหาเราได้เลยนะครับแล้วเราก็กดตรงนี้ครับถ้าเราโอเคแล้วอยากได้รูปเท่านี้จำนวนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเผยแพร่เลยครับ ปึ๊บ มันบอกว่ามีข้อผิดพลาด1รายการเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ ตรวจสอบข้อผิดพลาดในการ์ดไหนดูซิ แล้วอันนี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ดูเหมือนว่าจะต้องใส่รูปข้อความเนี่ย ในทุกรูปเลยนะครับเดี๋ยวรูปไหนที่เราไม่ได้ใส่เบอร์ไว้นะครับเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยให้กลับมาใส่ก่อน อย่างนี้อย่างรูปนี้มีหรือยังรูปนี้ไม่มีนะครับ นี่นะครับเราต้องใส่น่าจะต้องใส่เบอร์ให้ครบ เดี๋ยวขอใส่เบอร์ให้ครบก่อนนะครับ ใช่แล้วก็ ใส่เบอร์เหมือนเมื่อกี้ลงไปเลยนะครับต้องใส่เบอร์ในทุกรูปด้วยนะครับผมใส่เบอร์ในรูปนี้เรียบร้อย แล้วรูปนี้ มีเบอร์หรือยังยังไม่มีนะครับก็ใส่เบอร์เข้าไปอีก พิมพ์ ไทยนะครับรหัสประเทศไทยแล้วก็เบอร์ของเรานะครับ ทีนี้ผมใส่เบอร์ครบทุกน่าจะครบทุกภาพแล้วนะครับ แต่ข้อความพาดหัวของรูปอื่นๆหรือ ข้อความของรูปอื่นๆนะครับอธิบายเนี่ยผมไม่ได้ใส่นะครับถ้าคุณทำจริงๆคุณต้องใส่ให้ครบทุกรูปนะมันจะได้ขึ้นทุกรูปแบบนี้นะครับ ทีนี้เราใส่เบอร์ครบทุกภาพแล้วน่าจะยิงได้แล้วเดี๋ยวลองเผยแพร่เลยครับ โอเคเรียบร้อยนะครับก็คือเราต้องใส่เบอร์ให้ครบทุกรูปด้วยที่เราเอามาใช้นะครับแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดปิดไปเลยครับผม มันก็จะขึ้นมาว่ากำลังประมวลผลนะครับ กลับมาที่แคมเปญของเราสักหน่อยจะได้ดูตั้งแต่ต้นว่าเป็นยังไงนะครับแคมเปญก็คืออันนี้ test คอร์สสอนยิงแอดให้โทรหาแบบจำนวนผู้เข้าชมคลิกเข้าไปซิว่าเป็นยังไงนี่ก็คือ ตัวชุดโฆษณาของเราครับโฆษณาทำไมยังไม่ได้ใช้งานก็เพราะมันรอตรวจสอบอยู่นะครับต้องผ่านก่อนมันถึงจะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วขึ้นว่ากำลังใช้งานอยู่ อยากรู้จังว่าเอ๊ะนี่คือโฆษณาอะไรรูปอะไรนะคลิกเข้าไปครับก็จะเจอรูปของเราอยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้พอเรายิงแอดแบบให้ลูกค้าโทรหาออกไปแล้วนะครับเราก็ต้องอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วมันวัดผลยังไงล่ะใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันว่าเวลาวัดผลมันเป็นยังไงนะครับแล้วผมก็จะมีเรื่องอธิบายให้ฟังจากประสบการณ์จริงเลยด้วยนะครับมาดูบัญชีจริงที่ผมใช้นะครับอันนี้ แล้วก็นี่ครับ GETUP จำนวนผู้เข้าชม 2023 ก็ปีนี้เลยนะครับที่ผมยิงจริงๆนะครับผมเข้าไปในแคมเปญนี้ครับ ดูตรงนี้นะ ที่ผมติ๊กถูกไว้นะครับแถบนี้การโทรในจำนวนผู้เข้าชมคอร์ส Facebook 2023 ของผมนี้นะครับผลลัพธ์ 4 ก็คือ มีการจิ้มปุ่มโทรมาหาเรานะครับ4ครั้ง แล้วก็นี่นะครับผลลัพธ์ 4 ตรงนี้นะแล้วก็มาที่ช่องต้นทุนต่อผลลัพธ์ตรงนี้ครับ125 บาทก็คือ ราคาต่อการโทร 1 ครั้งเนี่ยคิดอยู่ที่125 บาทนั่นเองนะครับก็คือการโทรที่ลูกค้าจิ้มโทรมาหาผมครั้งนึงเนี่ยใช้เงิน125 บาทครับจำนวนเงินที่ผมใช้คือ500 บาทครับผม ทีนี้กลับมาดูช่องผลลัพธ์ตรงนี้กันนิดหนึ่งนะครับ 4 นี้ตามปกติก็คือมีคนโทรหาเราทั้งหมด 4 ครั้ง Facebook ก็จะนับขึ้นมาเลยว่า 4 อย่างนี้ 4 ครั้งนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันขึ้นว่า 4 นะ แต่มีคนโทรหาผมเนี่ยแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย ตรงนี้มันขึ้น 4 นี่หว่า แล้ว แต่มีคนโทรมาหาเราแค่ 2 ครั้ง แล้วมันนับ 4 ได้ยังไงนะครับ ก็พอติดต่อสอบถามไปก็เลยได้คำแนะนำว่าตรงนี้นะครับที่มันขึ้น 4 เนี่ยเป็นเพราะว่าเขานับอย่างนี้ครับ บางทีโฆษณาเนี่ยมันถูกส่งออกไปใช่ไหมลูกค้าเห็นปุ๊บเขาจิ้มปุ่มโทรออกจึ๊ก นะครับแล้วเขาเห็นว่าโทรศัพท์เขากำลังโทรออกเฮ้ยเขาก็ตกใจเขาเฮ้ยเขาตกใจนะครับที่โทรศัพท์เขาโทรออกเขาเลยรีบกดปิดวางสายไปก่อนปุ๊บนะครับ แต่ Facebook เนี่ยก็นับแล้วนะครับว่ามีคนกดปุ่มเนี้ยเพื่อโทรหาเราแม้เราจะไม่ได้รับสายแม้เขาจะกดปิดไปกระทันหันก็ตามแต่ Facebook เขานับเป็นคลิกครับก็คือมีคนคลิกปุ่มโทรหาเราเข้ามาแล้วจริงๆนะครับมันก็เลยมาขึ้นตรงนี้ว่ามีคนโทรมาหาเราทั้งหมด4ครั้งนะครับแต่ใน2ครั้งนี้มีคนตกใจเลยรีบกดปิดไปนะครับมันก็เลยไม่มีใครโทรมาหาผมอีก2ครั้งผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมได้รับแค่2ครั้งนะครับก็คือสรุปอีกทีนึงนะมีคนโทรหาเราจริงๆ2ครั้งนะครับที่เรารับสายและได้คุยครับผมแต่ว่า ตรงนี้มันแสดง4ครั้งอีก2คนไปไหนล่ะอีก2คน อาจจะมือไปโดนปุ่มโทรออกโดยไม่ตั้งใจและรีบกดปิดหรืออาจจะตั้งใจกดปุ่มนั้นแหละแต่พอเห็นโทรศัพท์ตัวเองโทรออกแล้วตกใจก็เลยกดปิดก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ Facebook ก็นับแล้วว่ามีการคลิกปุ่มโทรเข้ามานั่นเองครับก็คือมันวัดผลแบบนี้นะครับ ต้นทุนต่อผลลัพธ์ก็คือ125บาทคุณก็ลองดูว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าการโทร1ครั้งได้คุยกับลูกค้าเลย1ครั้ง100กว่าบาทเนี่ยมันคุ้มไหมถ้าคุ้มก็ยิงต่อไปยาวๆได้เลยนะครับ มันอาจจะถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ขึ้นอยู่กับความน่าสนใจของคอนเทนต์นะครับ โอเคครับผมอยากติดตามผมติดตามได้ช่องทางไหนบ้าง YouTube GETUP Marketing อันนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาผมก็จะมี พวก playlist ต่างๆเนี่ยแบ่งไว้ให้แล้วทั้ง Facebook TikTok แล้วก็เทคนิคการตลาดต่างๆนะครับ อยากติดตามทางเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนี่นะครับ www.getup.in.th อันนี้ครับ เบอร์ผมนะมีอยู่แค่นี้เท่านั้น3เบอร์นะครับแล้วก็ผมไม่ได้รับยิงแอดให้ใครแล้วนะครับ ใครบอกว่า มาจาก GETUP รับยิงแอดเนี่ยไม่ใช่ผมแล้วนะครับเป็นมิจฉาชีพแล้วนะระวังนะครับ เบอร์มี3เบอร์มีเบอร์นี้เบอร์ผม2เบอร์แล้วก็ เบอร์คุณเดียคอร์ส Shopee อีกเบอร์หนึ่งนะครับ อยากติดตามที่ TikTok ก็ได้เหมือนกันนะครับ จิ้มที่ลิงก์นี้หรือมาที่ TikTok อันนี้เลยก็ได้ TikTok ของผมก็คืออันนี้นะครับ ธีรวัฒน์สันติวัฒน์หรือ Echo อันนี้ครับ อยากแอดไลน์หรือติดตามที่เพจก็เพจนี้เลยนะครับ เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ จะคลิกไลน์ในโพสต์เลยได้ไหมได้เหมือนกัน ผมทำไว้หมดแล้วนะครับ คลิกไลน์ในโพสต์ก็คือ อันนี้จิ้มลิงก์ในนี้ได้เลย ก็จะเข้าวิ่งเข้าไลน์ผมได้เลยเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูมาจนจบครับ ขอบคุณครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาด www.getup.in.th ครับ